ปันซ่อมได้แล้วเหรอคะซ่อมรถได้แล้วเหรอคะ นี่ค่ะ
บึ้นบึ้น
เนี่ยน้องเหมียว ตาก็ลายเนี้ย
ลายเนี้ยเหรอ
เออชอบเหรอลายง่ายๆอะ
มันก็ต้องมีบ้าง
มันเหมือนง่ายแต่จริงๆพี่ว่ารายละเอียดมันเยอะนะเออ
มันต้อง มันก็ต้องมีสไตล์ก็ต้องเราไม่ได้แบบเป็นคนแต่งบ้านเองก็ต้องจ้างทำอยู่ดี แต่ว่ารู้สึกว่าร้านนี้คนทำเยอะคนอยากทำก็เยอะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้ตลอดแต่ต้องมีองค์ประกอบอื่น
คือเรื่องของแบบลักษณะเมืองด้วยแหละ
อืมใช่ใช่
ที่เป็นท้องที่
แลนด์สเคปของเมืองอืม ไม่แนวพอแต่ทำไม่ได้ ไม่แนวพอ
คือเหมือนเรื่องง่ายๆแต่จริงๆแล้วรายละเอียดมัน
อืม คือต้องชัดเจนว่าจะแบบออกมาเป็นรูปแบบไหน
ก็เหมือนล้อหน้ารถลอยๆได้จริง
ก็เอาหน้ามันกระดกไง
เออ
เพราะมันหนักหลังเสียวเนาะ ล้อหน้าไม่หมุนเลยอะ
ปี๊บปี๊บ
ไปไหน
นั่นน่ะสิปันไปไหนโลก
ไปกินข้าว
หรอ กินอะไรปันสั่งอะไรมากิน
ข้าวไข่อะไรนะลูก
เออสร้างบ้านอย่างนี้สักหลังก็โอเค
มีที่สักงานหนึ่งก็พอแล้ว
งานหนึ่งเหรองานหนึ่งน้อยไปนะ
อะไรนะคะงานหนึ่ง
เพราะว่าที่ข้างข้างคลินิกนั่นสองงานนะ
อันนั้นสองงานเลยเหรอ
อืมต้องสักสองงานมั้ง
นึกว่างานหนึ่ง
แต่ว่าถ้าตัวบ้านงานเดียวก็อาจจะได้แต่ถ้าไม่มีส่วนมันก็ เต็มพื้นที่อ่ะ
งั้นอันนี้ก็น่าจะประมาณสองงานเหมือนกันมั้ง พอๆกับ
เขาก็มาแล้วค่ะลูก
อืม